ลูกเสาอีที่ในห้าสี่สามสองหนึ่งดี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 คิวเดบิเราคิวเดบิเราฆ่าเราง่ายของที่ของที่ฆ่าในเราฆ่าแทงในเราฆ่าแทงในเรา
โตโลโตโลโตโล
ฆ่าแทงในเรามันหลุดมันหลุด
เวทเวทเข้าแบงค์แบงค์เวทเข้า
อีดีมาอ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 ีรับรับรับโอ้โหนะ
หัวไหน
สวยสวยสวย
มามามาอีมาอีลงเสาอีลงเสาอีลงเสาอีลงนี้ลงนี้ลงนี้
เร็วเร็วเร็วแล้ว
ลงมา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 ลุกเลยมา
โค้งลงมาแล้ว
ลงมาลงมาลงมาลูกน็อตลูกน็อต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 หนึ่งห้าสี่สามสองหนึ่งพี่แคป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 รับลงเสาอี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 มาเรื่อยๆลงเสาอีมาเรื่อยๆแป๊บนึงกินน้ำก่อนไม่ไหวมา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 ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เอ่อน็อตมาน็อตมา
มาเสาอีมาเสาอีมาเสาอี
น็อตน็อตนะมีน็อตอยู่
เน็ตน็อตลุกอยู่น็อตน็อตน็อต
ที่มันเด็กอาร์กอะ
เนี่ยมันตี
เวทเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งเวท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 
มันไอ้ไอ้อยู่ล่างนะไอ้ไอ้ตีไฟอ่ะ
ขึ้นมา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 
ร่วมมาร่วม
เอ้ยถ้าถ้าทางนี้ถ้าทางนี้โอ้โหเข้าโอ้ไม่มุมไหนเข้าโอ้ไม่มุมไหนเข้าโอ้ไม่มุมไหนกลับมากลับมากลับมายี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 ลูกเวสลูกเวสลูกเวสเดินเวสเดินเวสเดินเวสใส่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 เวสฟรีคอครับฟรีคอคอผมสั่งฟรีคอฟรีคอคอเลยฟรีคอฟรีคอ everything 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 เลย everything มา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 รับรับออนไลน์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 รับถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมาเรื่อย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 ค่ายหมดค่ายหมด
อย่าอย่าหลุดอย่าหลุดโค้อีอีแดก
นอนนอนห้าสี่สามสองหนึ่งนอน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 ไม่โดนอะไรถ่าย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 เข้าไปถ่ายเข้าไปถ่ายเข้าไปมันไม่มีอะไรแล้วถ่ายเข้าไปถ่ายเข้าไปถ่ายเข้าไปเทครู้ด้วยเทครู้อย่าลืมเทครู้อย่าลืมเทครู้ ค่ายหมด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 รับเพื่อนด้วยรับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อน
เราไม่ทิ้งกันพี่ชาย
อันนี้
ไอ้ไอ้ช็อตมันวิ่งช็อตวิ่งไล่ไล่ไล่ช็อตวิ่งช็อตวิ่ง
คีฟไปเขาหน่อยคีฟไปเขาหน่อย
ได้เลยพี่ชายผม